มาเอาแล้วนะวิดีโอนี้นะครับผมท่านผู้ชม จะทำการเอาอีแท็กอีแตนอีแตนอีแท็กเมลบ้าอะไรมาวะเนี่ยลิขสิทธิ์หรือเปล่าวะเนี่ย ฮะ เมลบ้าอะไรวะเดี๋ยวเมลบ้าอะไรวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมเดี๋ยววิดีโอนี้จะเอารถอีแท็กนะครับ ต่อพ่วงเนี่ยสัก 4-5 พ่วงดูดิท่านผู้ชม <laughs> ไปวิ่งดินครับท่านผู้ชมมาเราเอารถอีแท็กมาก่อนมารถอีแท็กอะรถไถนาเดินตามมาท่านผู้ชม นี่เลยเนี่ยมันต้องพ่อหนุ่มคนนี้ อ๋อ นี่มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้มาเดี๋ยวดิมา อยู่ไหนอะ มาเดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวลองดู เฮ้ยอีแท็กมีเสียงถอยแล้วเหรออีแท็กสมัยไหนวะเนี่ย โอ้มีแต๊ดแต๊ดด้วย เสียงออดตัวเดินนะครับ เสียง พี่แกได้โคตรแสบหูเลยท่านผู้ชม แล้วก็พ่วงนะครับทุกคนนะครับ พ่วงของเขานี่จะเป็นพ่วงอันไหนวะอันนี้หรือเปล่าวะ ไม่ใช่ดิมันจะมี พ่วงต่อด้วยอ่ะมีพ่วงนี้หรือเปล่า นี่เลยนี่เลย ไม่ต้องแต่งอ่ะเดี๋ยววันนี้ไป ลองใส่สักหน่อยโอ้มีแต่สีแดงไว้ สัก2 3 4อ่ะ4พ่วงดูดิ จะไหวหรือเปล่า <laughs> ผมเนี่ยจะไหวหรือเปล่านะทุกผู้ชม มีคนคอมเมนต์บอกว่าให้ต่อ2แล้วก็ไปต่ออีกหนึ่งไปต่ออีกหนึ่งเรื่อยๆใช่ปะ เฮ้ยแม่งความคิดดีนะขอบคุณน้องมากนะครับ ต่อ2แบบนี้ใช่ไหมก็คือถ้าเราถอยได้เนี่ยเราก็จะเก่งมหาศาลเลยครับผม แต่นี่เราถอยไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ก็คือต่อทีละหนึ่งครับผม ต่อแบบนี้ครับน้องเขาบอกให้ต่อแบบนี้ต่อทีละ2แล้วไปต่อทีละหนึ่งทีละหนึ่งเฮ้ย ดีไว้ความคิดดีไว้เพราะทุกคนนี้มันดีวะฮะ โอเค ปังเนี่ย ความคิดดีความคิดดี ความคิดน้องดีมากนะครับผม <laughs> เอาละ โอเค มา อีแท็ก4พ่วงครับผมเฮ้ยล่อเป็น5เลยดีกว่ามั้งนี่ผมว่าคือมันสามารถต่อได้แบบ เอาตรงคือไม่จำกัดเลยนะทุกคนไม่จำกัดเลยนะ ใช่ครับไม่จำกัดเลยครับผมจะต่อเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนก็ได้ครับถ้าขยันนะ ดีไหม แล้วก็ขยับมาต่อนี่ครับต่อทีละหนึ่ง เฮ้ยไม่ความคิดดีเนาะ ผมลืมคิดเลยว่ะวันนั้นอะ นี่เป็นไง เนี่ยเราต่อทีละหนึ่งทีละหนึ่งอย่างนี้วิธีต่อนะมันมีวิธีต่อของมันอยู่ โอเคนี่นะนี่นะท่านผู้ชม นี่เราก็ได้4พ่วงแล้วโอ้โห โอ้ มาเลยมาเลยมาเลย เราจะวิ่งตามตูดกันเลยนะ <laughs> วิ่งตามตูดกันเลยเฮ้ยเบนซ์ผม รถเบนซ์ผมลายแล้วมั้งเนี่ยผมว่าเลย ไปเราเลี้ยวเข้าซอยนี้เดี๋ยวเราไป ลองรับดินกันดูอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ดูดิ มันยังยาวอ่ะทุกคน <laughs> สุดจัดไปเลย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  ไปเลยครับไปเลยเมื่อกี้เมลแบบ เมลเตือน นะทุกคน ว่า คุณจะเก็บข้อมูล ใน เขาเรียกว่าในบัญชีอะไรนี่แหละแม่งเลย แล้วมันทำยังไงผมยังไม่รู้เลยเนี่ยโอ้โห จะเก็บข้อมูลบ้าอะไรมันจะ reset บ้าอะไรมีเวลาให้ตัดสินใจ1 พฤษภาว่าซาน โอเค เฮ้ยมีแต่ด้วยนะ สังเกตได้ว่าล้อจะเบี้ยวๆนะทุกคน นี่คือเอกลักษณ์ของเขานะครับ เดี๋ยวเราไปเอาดินกันเดี๋ยวให้ รถอะไรตักให้ดีวะ <laughs> เฮ้ย แล้วตักแล้วคุณตักให้แล้วกันเนาะ แม่งสุดจัดจริงๆว่ะ ไปไปไป ไปครับไป ไปครับไป มาเดี๋ยวเฮ้ยนี่มันมี2พ่วงอยู่ตรงนี้ขอหน่อยละกัน ผมขอละกันนะผมขอนะ ผมขอละกันนะ ขอนะลูกพี่นะ ปึ๊บเอา ขอนะผมขอนะมีหนึ่งพ่วงอยู่นี้ เป็น ที่เรามาพ่วงรถไถเนาะ ในวิดีโอนั้นนะครับขอแล้วกันนะ เสียพ่วงไปเลยท่านผู้ชมบึ้มบั้มซอมบี้อ่ะ เฮ้ยนี่แหละโอ้โหอย่างเยอะ เฮ้ยถ้าเราใส่เต็มมันจะหนักหรือเปล่าลองดูดิ อ๋อมันจะเลี้ยวแบบนี้เลยนะทุกคน มีโอกาสติดก็มีนะครับมีโอกาสติดก็มีนะแต่ว่ามันจะเลี้ยวแบบเหมือนเลี้ยวเหมือนงูอ่ะ มันจะเลี้ยวไปตามทางเส้นทางของเส้นทางที่เราเลี้ยวเลยอ่ะ มาดีดิ มาดีดิเอาหน้าต่างหลังขุดมานี่ดิ โอ้กว่าจะดับเครื่องได้อะไรวะเนี่ย เยอะ หน้าต่างหลังขุดคันนี้นะครับทุกคน JCB คันนี้นะที่จะไปอยู่ในคอนตักกันในวันที่18นะครับเดี๋ยวผมซื้อให้ดูนะสำหรับแพ็กเกจเสริมนะไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่แต่ว่าน่าจะคิดว่าน่าจะ ราคาน่าจะไม่แพงครับแต่ว่าก็อาจจะอยู่กลางๆในราคาประมาณ200-300อะไรเงี้ย ก็พอได้พอรับได้เนาะ200-300อะไรเงี้ยเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไม่เหมือนเทนซิเบอร์ไอ้เหี้ยแม่งล่อ700โอ้โหแพ็กเกจหนึ่ง700ครับผม โอ้โหถ้าไม่สวยจริงผมไม่เอานะมา ปึ๊บมาเดี๋ยวตักดินแน่ก่อนบูช้าจังวะรถช้าจังวะ รถช้าชิบหายเลย <laughs> รถอย่างช้าเลยตัวบังคับก็ผิดด้วยนะ ดึงอาร์มออกเป็นเข้าดึงเข้าเป็นออกนะครับแต่ไม่เป็นไรผมไม่หลงหรอก อ้าว โอ้มันช้าจังวะ โอ้ จังช้าเลยท่านผู้ชม ช้าชิบหายเลยเนี่ย ดูมองนี้ดีกว่า มันจะดึงออกมันจะเป็นเข้านะครับดึงเข้าจะเป็นออกนะครับ เราต้องไปตั้งค่าใหม่แต่ว่าผมขี้เกียจผมไม่ตั้งหรอก ผมจะไปตั้งแค่ความเร็วเท่านั้นแหละเพราะว่ามันไม่ทันใจวัยรุ่นนะครับผม มันไม่ทันใจวัยรุ่นมันต้องงี้ดิวัยรุ่นมันต้องงี้ ทำไมมันไม่เต็มวะ เต็มแล้วเต็มแล้ว ไม่หมายถึงมันไม่เต็มบุกกี้เนี่ยทำไมมันได้40 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันไม่ได้100วะ จึ๊บ เอาละ อีแท็ก โว้ยกดผิดโทษทีลูกพี่โอ้โหนี่ข้อเสียของการ ข้อเสียของการ ตัวบังคับไม่ถูกอ่ะ อีแท็กยาวอีแท็กยาวนี่เลย ยาวๆไปเลยพูดมั่มสองปีกันไปเลยลูกพี่ โอ้โหมันสุดจัดจริงอ่ะดูนะ ยาวเป็นหางว่าวไปเลยอ่ะเอ้ยดูนะ หางว่าวยังไม่เท่าหางเธอฮะเกี่ยวอะไรกัน มันจะห่างออกเรื่อยๆนะครับ เรา คือถ้ามันห่างออกอ่ะเราสามารถที่จะใช้รถ ขุดดึงเข้ามาได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมทุกคนมันจะดึงดูนะผมดึงอาร์มเข้านะเนี่ยมันจะออกดึงออกนะ มันจะเป็นเข้านะครับมันสลับกัน ขับยากอยู่นะ ขับยากเอาเรื่องอยู่ เราสามารถดึงรถเข้ามาได้นะครับถ้ามันไกลเกินนะ มาดิดิ โอ้มันจะคว่ำมาดิมันจะไปเข้านั้นเนี่ย บังคับผิดเลยผมขับไม่ค่อยนิ่มนะเนี่ยถ้าบังคับผิดอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอะไรวะเนี่ย เอาละ ก็จะมีบังคับผิดอยู่นะมันก็ยังหลงหลงลืมลืมอยู่นะครับ นั่นไงเห็นไหม มันจะมีบังคับผิดอยู่นะมันแยกประสาทไม่ออกอ่ะ คือประสาทเราเคยฝึกมายังไงคือมันจะประสาทมันจะไปเองอ่ะทุกคน นั่นไงเห็นไหมประสาทมันจะไปเองอัตโนมัติอ่ะ เห็นไหมประสาทแม่งไปเองอัตโนมัติอ่ะไอ้บ้า อุ้ยเหลืออีก2พ่วงเลยนั่นน่ะ แม่ถ้าเป็นรถขุดมันก็จะ ถ้าเป็นรถขุดมันก็จะง่ายหน่อยนะครับ อันนี้เป็นหน้าตักหลังขุดไง เฮ้ยลองเราลองเอาไอ้ข้างหลังมันตักดูไหมไอ้ข้างหน้ามันอะไอ้ที่ตักมันข้างหน้า ลองไหมลองไหมเดี๋ยวลอง ไอ้ที่ตักมันอะ แม่งบังคับโคตรง่ายเลยท่านผู้ชม ไม่สับสนไม่ซับซ้อนไม่อะไรเลยบังคับง่ายจัด เปลี่ยนแนวกันบ้าง เนี่ย เต็มเลยพุ่งกี่เดียวเต็มเลย เต็มเลยนะครับอันสุดท้ายมา เราจะไปส่งดูดิว่าเวลามันเทมันจะเทไงวะ <laughs> เอาเทไปเลยฮึบ เออเทไปเลยอย่ามึนนะ นี่ โอเคไปครับผม มา <laughs> โอ้โหยาวไปหางว่าวเลยว่ะ โอ้โหดูดิ นี่มัน โอ้โห อีแท็กต่อพ่วงอีแท็กลากพ่วงท่านผู้ชม เนี่ยอีแท็กพ่วงของแท้เที่ยวเดียวคือแบบยาวเหยียดเลยอะไป โอ้โหไปแล้วจ้า อยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้ดูเวลาเรามันโค้งมันก็จะโค้งตามเราอ๋อแล้วมันเอาที่โค้งกลับทำไมอะ เอาคัดกันแล้วเอาเบียดกันแล้วเอาทีนี้ เบียดกันแล้วทีนี้ โอ้ยต้นกำลังเราก็คือ2ล้อนี้ครับ เป็นต้นกำลังนะครับนี่ นี่เป็นไง <laughs> เทไหนดีวะเทไหนดีวะรถไฟ ไม่ใช่รถไฟดิ ยาวเหมือนงัวเหมือนหางเบ้าอะไรเงี้ย มุงกี่ยังใหญ่อะท่านผู้ชมดูดิ เสียงโคตรดังเลยครับ คนเสียงเขานี่จะแบบ มันจะดัง ดังแบบเบอร์เลยครับ เลยดูคืออะไรวะเนี่ย เนี่ย อันนั้นคืออะไรอ่ะท่านผู้ชม คืออะไรครับเนี่ยโอ้โหซูม นี่มันกล้องบ้าอะไรวะซูมเห็นแบบ โอ้โห เห็นไฮโดรลิกอ่ะซูมแบบซูมดีจัดอ่ะเราลองดัมดูไหมผมลองดัมดูนะครับ โอ้โหอันนี้ผมต่อกี่พ่วงวะ5พ่วงนะครับทุกคน เราต้องดัมจากสุดท้ายมานะครับ ดัมดูดิ สั่งอย่าบอกเอ้ยแม่งสั่งดัมได้เฉยดูล่ะ เฮ้ยอันนี้เป็นน้ำเหรอแม่งสั่งดัมได้เฉยโอ้โหน้ำบ้าอะไรวะ โคตรไม่สมจริงเลยอะ สั่งดัมได้เฉยอะดูดิทุกคนโคตรดีอะ เอาลงเอาลง ทีนี้ก็อันต่อไปนะครับทีนี้ จืบโอ้โห ก็จะเป็นเบียดกันหน่อยครับทีนี้อันต่อไป ไปสั่งดัมได้แบบ โคตรอิสระอ่ะ หมดแล้วเหรอ เดี๋ยวอันต่อไป เอ้ยแม่งดีว่ะ ดีว่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวอันต่อไป อันนี้เป็นอันใกล้ๆนะครับ สั่งดำได้แบบอิสระจัดอ่ะ โอ <laughs> เควิดีโอนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ ฮ่า อยากให้ทำอะไรคอมเมนต์นะครับผม